ในที่สุดเราก็ได้กล่องสุ่มน้องเอมม่ามาแล้วนะคะทุกคนน้องเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เพิ่งออกล่าสุดเลย เราอยากได้มากคืออยากได้ตั้งแต่เห็น preview แล้วนะ เดี๋ยวมาแกะกันค่ะ แค่กล่องแรกที่แกะได้ก็สวยแล้วนะคะ
น้องสวยมากทุกคนแบบ ตรงเนี้ยมันจะมีความเป็นมุกมุกอะชื่อน้องคือ Peach Juice
ส่วนกล่องที่สองนะคะ ก็คือแบบได้ตัวอะไรก็ได้เพราะเราอยากได้ทุกตัวเลยนะ
สีสวยมากแบบน้องจะมีความเป็นมุกๆด้วยอะทุกคนแบบน่ารักมาก
อันนี้น้องชื่อ Basalt Sherbet น่ารักมาก
ความพาสเทลแบบเวอร์ชันนี้แบบคือแนะนำเลยทุกคนน่ารักมากคือเอมม่าเวอร์ชันนี้เราอยากได้ทุกตัวเลย อยากได้ตัวลับมากเพราะแบบน่ารักมาก
จะบอกว่ากล่องนี้เป็นกล่องที่เราไม่คาดคิดว่าของจริงจะสวยขนาดนี้เพราะน้องมีความแตกต่างจากตัวอื่นค่ะทุกคน
อุ้ยน้องสวยมากน้อง อุ้ยทุกคน น้องเป็นกำมะหยี่ ตัวนี้นะน้องชื่อ Black Velvet อุ้ยสวยมาก ตัวนี้สวยมาก
ส่วนน้องตัวต่อไปนะคะ ให้ทุกคนเดาค่ะ จะบอกว่าตัวเนี้ยมีความสีสดมาก
ตัวเนี้ยน้องจะมีความเงามาก สวยมาก
น้องตัวนี้ชื่อ Strawberry นะคะ
แล้วก็กล่องต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบมีความโฮโลแกรมแบบคู่สีที่สวยมากทุกคน
ตัวน้องมีความแบบมุกมากแล้วคือแบบเขายูนิคอร์นสวยมาก
น้องชื่อ Taro Mousse
ก็คือแกะจนจะหมดแล้วนะคะ ตัวลับยังไม่มาเลยค่ะทุกคน ตัวเนี้ยก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ
โอ้ยตัวนี้ก็เป็นมุกทั้งตัวเลยสวยมาก
ตัวนี้น้องชื่อ Vanilla Cake
น่ารักมากค่ะเหลือสองกล่องสุดท้ายแล้ว
อ่าเราจะไม่ใบ้แล้วนะคะ ให้ทุกคนไปลุ้นกันว่าสองกล่องสุดท้ายจะได้ตัวลับไหม
ไม่มีหางด้วย
น้องชื่อ Jelly Beans
กล่องสุดท้ายแล้วอยากได้ตัวลับขอให้ได้ตัวลับ
มาลุ้นกัน
เหมือนจะ ไม่ได้ตัวลับอ่ะแต่น้องตัวนี้ก็น่ารักนะคะ
น้องตัวนี้ชื่อแซนด์วิช น่ารัก น่ารักจริงๆนะทุกคนแบบ คือน้องสวยอะ